ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ก็แล้วก็แฟนเพจ Facebook ดูไบสายดันเลนกันด้วย อันนี้ทำอะไรครับ
ล้างรถครับ
ยังย่ำนาเสียเอกไม่เสร็จเลยนะนี่ วันนี้ จะมารีวิวอีตัว140ไม่ใช่ตัวนี้นะ ตัวนี้มันโชกุน105ล้างไม่เห็นเอี่ยมเลยเนี่ย
โอ้ก็ลงนาอีกแล้ว
แล้วล้างทำไมล้างให้เลอะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ล้างเป็นพิธี
ล้างเป็นวิธีนะครับนี่เจ้าของรถนี่เสียสอน นี่เมื่อวาน นี่ครับ นี่ดูติ๊กเกอร์อะไรนะ จ้างตาม ไผ่ค้อม เมื่อวานมาเที่ยวหานะ ยอมใจเลย ก็นี่ครับมารีวิวตัวนี้140นี่
ผ่านแล้วอ่ะเตรียมเครื่องมาล้างแล้ว
<laughs> รีดหนาก่อนเถอะวันเนี้ย ตัวนี้เป็น140นะครับ standard เลยใช่ไหม เป็นลูก104ข้อ104นะครับ แบบ standard เลยตัวนี้ เป็นเครื่องของพี่สาธิตเพ็งสกุลหรือว่าเสี่ยอ้นเนี่ยเจ้าของเขาเนี่ย นี่นะครับก็ มา ปรับจูนโดยช่างเท่ อะไหล่ซิ่งของ ช่างเบนซ์ของญี่ปุ่นนะ ก็นี้เป็นเครื่องของเสี่ยอ้น พี่สาธิตอันเนี่ย ตัวนี้ มัน เมื่อวานมันก็มืดนะมันถ่ายไม่ทัน จะให้ดูว่าวิ่งหรือเปล่าแต่อีคลิปที่ผมลงไปก็น่าจะเห็นนะครับที่ว่าขี้โคลนเข้าเบ้าตาเนี่ย ที่ช่างเอาลองเองนะ ก็นี้เป็นวินพัดลมเป็นวิน แต่งซิ่งนะครับ แล้วก็มาเล่ หน้าเท่าไหร่เนี่ย <laughs> มาก็ปวดเลย 5 ครึ่ง 5 ครึ่งขับ8นี่ครับ5 ครึ่งขับ8
ไม่ใช่
แล้วก็เป็นวินตัวนี้เป็นวิน
จะใจ
มาเลย 70นะครับ
ตีมือเลยนะใจอ่ะ จะแกะทำไม
เดี๋ยวมาเลย70นะ แล้วก็ ท่อก็เป็นของช่างตามครับผม
ไอ้ยูทูบรีวิวเครื่อง
นี่
ไม่ได้แกะแล้วเอามารีดน้ำแล้วก็อาจจะล้าง
ก็นี่ครับ นี่เลอะหน่อย
กำลังรีวิวอยู่ให้ดูเนี่ยเปิดกล้องให้ดูเนี่ย
อะไรนะอะไรนอกสนิมในสนาม
ครับผม
<laughs>
เดินคำเลยยกไปถึงเจ้าของอยู่เนี่ย
ก็มันเลอะไม่ล้างเลยอ่ะ
เตรียมเครื่องมาแล้วเนี่ย
อ๋อเตรียมเครื่องมารีดน้ำก่อนวันเนี้ย
แล้วรีดน้ำเสร็จก็ล้างแล้ว
<laughs> รีดน้ำครับ
ไม่รู้ยืน ไอเนี่ยยืนพูดอะไรอยู่คนเดียวไม่รู้นิ่งนิ่งนิ่ง
ก็เป็น <laughs>
บาทครับ
ชอบพูดคนเดียวเลย
เฮ้ยขายทองมาทิ้งไว้ทำไมวะน่ะ
ไม่ใช่แล้ว ก็เป็นดาด
แป่งมันเล็กไปหน่อยแป่งใหญ่ไปไหนวะ
104ลูก104ข้อ104แต่เป็นพวกอะไรซิ่งของเป็นแคมช่างเบนซ์นะครับ เครื่องตัวนี้ เป็นท่อของช่างตาม ปรับจูนโดยช่างเท่โอ้โห หลายช่างแล้วกัน เดี๋ยวรอตอนติดเครื่องเดี๋ยวค่อยดูกันอีกที นะครับเดี๋ยวมาดูกัน ติด104ตัวแรง เสียงดังแสบมากครับ เป็นไงครับเซออน140นะครับ เยี่ยมเยี่ยม
เอาก็ติดว่าก็เจอเนี่ย
<laughs> อืม มาแล้วแสบตา นี่นะครับ ก็ติดเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาดูควันกัน นี่ เนื้อเครื่องเดิมเลยไง คุมคันเร่งโดยช่างเท่